สาม เคล็ดลับดูแลผิวเคสฝ้าที่มีผิวบาง ใครที่มีผิวบางกลุ้มใจฝ้าเพียบนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ มาเลยกับข้อแรกค่ะ นั่นก็คืออย่าให้ผิวแห้งเด็ดขาด เราต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะผิวแห้ง ยิ่งแห้งเมื่อไหร่ หน้ายิ่งคัน หน้ายิ่งลอก ผิวยิ่งบาง และทำให้ฝ้ามันยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ไม่ให้ผิวแห้งก็แนะนำเลย งดการอาบน้ำด้วยน้ำที่ร้อนเกินไป เพราะน้ำร้อนเกินไปยิ่งทำให้ผิวแห้ง ทีนี้เราอาบน้ำด้วยอุณหภูมิธรรมดาค่ะ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยการดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร กระบวนการตอนล้างหน้านะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารซัลเฟตจะได้หน้าไม่แห้ง รวมไปถึงหลังล้างหน้าเสร็จอาบน้ำเสร็จรีบลงบำรุงทันที เพื่อให้ผิวเนี่ยยังกักเก็บความชุ่มชื้นกับผิวได้นะคะ มอยเจอไรเซอร์ต้องมาละต้องทาด้วยค่ะ สอง ใช้ของที่อ่อนโยนกับผิว อย่าไปรุนแรงหรือว่าทำให้ระคายเคืองเพิ่มบางเพิ่ม ไม่ไปขัดไม่ไปสครับบ่อยเกินไปแรงเกินไปไม่ได้เด็ดขาดไม่แนะนำเลยนะคะ และรวมถึงการที่เป็นลอกฝ้าลอกหน้าใช้เคมีแรงกัดลอกอันนี้ไปได้เลย เพราะทำให้ผิวคุณยิ่งบางค่ะ ทางที่ดีต้องเลือกของที่ปลอดภัยอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะ สาม ค่ะกันแดดต้องใช้ เพราะว่าแสงแดดแสง ยู วี ส่งผลแน่นอน คนที่มีผิวบางเป็นทุนเดิมละ จะไวต่อแสง เวลาออกไปเจอแสงแดดแสง ยู วี แน่นอนกระตุ้นให้เม็ดสีเมลานินมันเพิ่มขึ้น ฝ้าคุณก็จะเป็นมากขึ้น และกลายเป็นฝ้าถาวรได้ ต้องระวังค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่กลุ้มใจอ่าแนะนำเลย ชุดดูแลฝ้า สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ง่ายๆ ไร้สารไม่กัดลอก ตัวแรกเลยนะคะที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เพราะมี สิบ สารสกัดพรีเมียมอยู่ในนี้เลย อัลฟาอะบูติน ใช้ไปแล้ว หน้าไม่แดง หน้าไม่บาง หยุดใช้หน้าไม่ดำนะคะ รากชะเอมเทศ รวมไปถึงการที่เขาจะไปช่วยลดอาการแพ้สารด้วย อะลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า ลดอาการระคายเคืองฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ โดยใช้เช้าเย็น ร่วมกับการทาครีมกันแดดแนะนำตัวนี้เลยค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่เยิ้ม อ่ะคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งจะมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ไม่อุดตันล้างออกง่ายนะคะ และสุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง ด้วยสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ค่ะ ไม่มีสารซัลเฟต กับชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย สนใจทักเข้ามาได้เลย